ไทยแลนด์สู้สู้
คือประเทศไทยเราไม่มีหิมะ แล้วทำไมพวกพี่ถึงรวมตัวกันแล้วมา <laughs> อยากยังมาแกะสลักหิมะที่ประเทศญี่ปุ่นคะ
มันต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นจริงๆอ่ะมันเริ่มจาก เราทางเรามีการแข่งขันแกะสลักน้ำแข็ง
อืมอ๋อใช่ที่ไทยใช่ไหม
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นคือครั้งแรก แล้วเขาจะคัด ตอนนั้นมันมีสมาคมโรงแรมอยู่ แล้วเขาจะคัด ทีมที่ได้แชมป์
ค่ะ
มาเป็นตัวแทนเพื่อมาลองแข่งขันที่นี่
โอ้แต่ว่าเป็นน้ำแข็งตอนแรกที่ของบ้านเราใช่ไหมคะ
ครับครับครับ แต่ว่าเขาจะส่งแกะหิมะนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องไปแกะสลักน้ำแข็งก่อนได้แชมป์เขาถึงส่งมาแกะสลักหิมะ
อ๋อ แต่ว่ามันเหมือนกันไหมคะพี่ไม่เหมือนเลยใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนครับคนละอย่างกัน
ใช่ไหมคะโอ้แล้วอย่างการแกะอย่างเงี้ยค่ะมันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะที่พี่คิดว่ามันยากที่สุดในการแกะหิมะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
อุปสรรคหลักๆเลยของที่นี่ก็คืออากาศ <coughs> อากาศกับมันที่นี่มันแปรปรวนมากบางที
อากาศ
เราออกแบบมาเราอาจจะแรกๆเราอาจจะไม่ได้ออกแบบมาเผื่อว่าน้ำแข็งมันอากาศมันจะร้อนมันจะละลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พอทำไปมันก็เราก็ต้องมาแก้ปัญหาเอาหน้างานมาอะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆหลังๆมาเราก็เลยเริ่มที่จะออกแบบที่มาให้มัน
อ๋อ
แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
พยายามแก้ปัญหาอย่าให้มันไม่ถึงมันจะเริ่มมามันจะละลายอะไรก็แล้วแต่ก็อยากให้มันมีความหนาความอะไรเพื่อให้มันแข็งแรง มันก็พอช่วยได้ครับหลักๆแล้วก็คือปัญหาคือเรื่องอากาศ
อืม อากาศใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ที่เราควบคุมไม่ได้อาจจะอุ่นขึ้นหรือว่าหนาวกระทันหันใช่
มันแปรปรวนมาก
ครับ
ไหมคะทำไมปีนี้ถึงเป็นนกเงือกคะ
ครับ ปกติแล้ววันที่13กุมภาของเราเนี่ยจะเป็นวันของประเทศไทยนะจะเป็นวันนกเงือก
ค่ะ ค่ะ โอ้
เราเลยเอาจุดนั้นมาเป็นจุดขาย
อืม
แล้วก็ไอ้นกเงือกเนี่ยเป็น เดือนกุมภาก็เป็นวันแห่งความรักใช่ไหมแล้วนก่เงือกเนี่ยโดยสายพันธุ์จริงๆเขาจะเป็น
ใช
ที่ว่ามีครอบครัวแล้วก็
มีคนเดียวอืม
รักเดียว รักเดียวใจเดียวอะไรเงี้ยมันก็ตรงกับวันที่13ที่เป็นวันนกเงือกของ
อืม
ไทยด้วยก็เลยเอาจุดนั้นมาขายเหตุการณ์พอดีเลยนะ
อุ้ยเหรอคะ
ต้อง
จริงจริงๆแล้วก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะว่า
ค่ะ
ไอ้เสื้อผ้านี่แหละสำคัญเราจะ ต้องดูแลร่างกายตัวเองนะถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงพอคงลำบากนะ
ค่ะ
ประมาณอย่างนั้นถ้าอากาศเพราะว่าอากาศอย่างที่คุณเจี๊ยบก็พูด มันจะ ร้อน
อืม
แล้วลงมาหนาวหนาวแบบเย็นและเยือกเลยนะฮะแต่ก่อนเนี่ย
คือต่างกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอากาศเปลี่ยนแปลงเร็วมากเนี่ยอากาศยังไอเสียงยังเครือๆอยู่เลยว่า
อืม
<laughs> มันก็เสี่ยงครับเสี่ยง แต่ว่าต้องดูแลตัวเองฮะต้องเช็คสภาพตัวเองตลอดนะครับประมาณอย่างนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลง
ถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงเร็วกระทันหันก็ร่างกายเราก็รับได้ครับเพราะมันจะปรับไปแบบ
ค่ะ
ด้วยอุณหภูมิของเขาเนี่ยใช่ครับมันจะไปเรื่อยๆแต่ว่านี่มันวูบแล้วก็ขึ้นอะไรเงี้ย
จะชินอย่างนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
ใช่ใช่ปัญหาคือตรงนี้ครับ
แล้วอย่างเงี้ยวันหนึ่งพี่ๆต้องแกะอยู่ข้างนอกนานกี่ชั่วโมงอะคะ
ก็เริ่มตั้งแต่9 โมงเช้า
ก็แล้ว แต่
9 โมงถึง
นะครับ
ตั้งแต่9 โมงฮะก็
ถึง3 ทุ่ม
โอ้
ก็เบรกหาเวลาเบรกเองครับว่างานเรากำลังเดินช่วงไหนเราก็ต้องทำงานไปแล้ว
ค่ะ
มีฝีมือมากขึ้นนะครับปีนี้
ถึงเวลาก็เข้ามาเบรก
ถ้ามันสม
นะครับประเทศไทยจะทวงแชมป์กลับคืนมานะครับ เรานำเสนอรูป แกะสลักรูปนกเงือกนะครับที่เป็นนกเงือกป้อนอาหารให้กับลูกนกเงือกครับคือสื่อความหมายเรื่องของ from the beak of the birds นะครับ to the heart of the nature
7 กุมภานี้เชียร์ไปด้วยกัน
ไทยแลนด์สู้สู้
เอ